ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดก็จะเข้ามาอ่า หลังหวยออกเนาะค่ะ ว่าน้อยใดเข้าแน่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะค่ะจะมา นั่นจักหน่อยหนึ่งค่ะ ตัวฟันมันมันของน้องตาพารวยเนาะค่ะน้องตาเข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะเจ็ด เด่นเจ็ดเนาะ กะตัวเจาะบ่เข้าพี่น้อง ค่ะ แต่แอดบอกไว้แล้วเด้เนาะว่าแต่ที่แรกน่ะ นี่ค่ะ สูตรตาราง เมื่อวานนี่ก็เข้าหกสามแต่ว่าแอดบ่ได้ทำสถิติไว้ให้เนาะเดี๋ยวแอดจะทำสถิติไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เข้า สี่ห้าค่ะพี่น้อง สี่ห้าปกติเนาะค่ะ เข้าสี่ห้าตรงๆ มันเป็นเลขสูตรเลขตารางค่ะ มีแค่สี่ตัวค่ะ สี่ตัวก็จับคู่มื้อนี้ก็ชนตองชนชนเบิ้ลห้าห้าด้วยค่ะก็บ่จักตัว ก็น่าติดตามค่ะสูตรนี้เพราะว่า รู้สึกจะเข้าต่อกันมามาแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่งแล้วก็ก็จะเข้ามาอีกเข้าเรื่อยๆแหมค่ะ สูตรนี้น่าติดตามค่ะ สูตรของของมันจะเข้าส่วนใหญ่จะเข้าเป็นของปกติเนาะเพราะว่า แอดเอาผลของปกติมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ ให้ ติดตามเด้อค่ะเด้อกดเอ่อ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาแอดลงหวยเอ่อ ก็จะได้เห็นนะคะจะขึ้นแจ้งเตือน เวลามีคลิปเลขเด็ดๆดีๆก็จะจะจะแจ้งเตือนให้ได้เห็นนะคะ ก็จะบ่ได้พลาดโอกาสเนาะ ก็ ค่ะเป็นของฮานอยปกติเนาะค่ะเนาะส่วนของน้องตาเขาเด่นเจ็ด ของแอดเป็นเจ็ดสองเนาะค่ะแต่ว่า ผลออกของ วี ไอ พี เป็นเจ็ดหนึ่งค่ะ ค่ะ กะ บอบอซ่าเนาะพี่น้องเนาะไปแบบเร็วๆเลยค่ะแต่บ่เป็นการเสียเวลาให้ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแน่เด้อค่ะ ฝาก อ่าหวยน้องใหม่นะคะช่องน้องใหม่ เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งของ หวยคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ หวยคนร้อยเอ็ดว่างเด่นอยู่ที่ ศูนย์กับห้าค่ะ พิเศษมาศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง แต่ของแอดจับได้ก็แค่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ เก้า ศูนย์มาบนมาล่างพี่น้องเข้าไปแต่พิเศษเนาะค่ะ สายรูดสายวิ่งกะ จับแนวทางนี้ได้ทุกมือพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะคะเข้าทุกมือเลขเด่นแอดเข้าทุกมือค่ะ กะบางมือก็อาจจะจับคู่ผิดบ้างเนาะค่ะ ของแอดเข้าอ่าศูนย์เก้ากับห้าสี่เนาะค่ะเข้าพิเศษกับปกติพี่น้อง แต่จะเป็นตัวกลับกะ ก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะเพราะว่าซื้อซื้อหวยซื้อเลขซื้อหวยเราก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เข้า อ่า สอ เก้าศูนย์ แปดศูนย์ ของพิเศษเนาะค่ะ ถือว่าเข้าตัวกลับ ก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะ เด่น เด่นศูนย์ ศูนย์เก้า ค่ะ เสียดายแอดไปเน้น อ่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เนาะพี่น้อง เสียดายค่ะ ตำแหน่งมันน่าจะเป็น ศูนย์เจ็ด เนาะ ค่ะ ศูนย์เจ็ด ไปออก ศูนย์แปด อ่า แปดศูนย์ กับ เก้าศูนย์ นะคะ ค่ะ ก็ถือว่า สายหลุดสายวิ่งบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดการมองเห็นนะคะเนาะ ค่ะ ของแอดจะเข้า อ่า ปกตินำเนาะค่ะเนาะ เข้าปกติ ห้าสี่ ค่ะ ส่วน โอ้ย มือไปถือพี่น้อง ส่วนของน้องตาเข้าสี่ห้า ของแอดเข้าห้าสี่นะคะ ค่ะ ไปเน้นอยู่ที่ สี่ห้าเก้า เข้าตัวเน้นพี่น้อง ค่ะ เข้าตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าแอดจับเป็นไปเป็นหลักร้อย ไป ไป ไปลงที่ห้าเก้าหลายค่ะ น้ำหนักไปอยู่ที่ห้าเก้า เพราะว่าห้ามันมาแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ ค่ะ เม็ดเดียว สี่ห้าเก้า ค่ะพี่น้อง โอ้ย อยากแตกสามตัวคือมื้อนั้นเนาะค่ะ ค่ะ ติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง ติดตามไว้ มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนค่ะ ก็อาจจะเว้าบ่ทันเก่งเนาะค่ะ เป็นช่องน้องใหม่ก็บ่ได้เว้า บ่ บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อพี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ ก็ติชมได้เด้อค่ะ ติชมได้บอก บอกกันแน่ค่ะ บอกแน่เนาะ ก็ บ่ในสิ่งที่บ่รู้นะคะ สิ่งที่อ่อนประสบการณ์ก็กราบขออภัยคุณพ่อคุณแม่ไว้เด้อค่ะ ก็กดติดตามเด้อค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ ค่ะ ก็เข้ามาสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนของน้องตาพารวยก็เข้าสี่ห้าค่ะ เข้าสี่ห้าเนาะค่ะเนาะ ส่วนของแอดก็เข้าสองน้อยค่ะ เข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วก็ห้าสี่เข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ ส่วนของน้องตาเข้าสี่ห้าในตารางพี่น้อง ในตารางตัวนี้ให้จับตาเบิ่งตารางตัวนี้เด้อค่ะ เข้าต่อกันมาหลายมื้อแล้วพี่น้องค่ะ มื้ออื่นแอดก็จะลงให้จั่งซี้ เพราะว่ามันก็จะว่าเป็นการเว้าหลายคลิปเสียเวลานำเนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นตัวเลขไวๆ แต่ก็ให้เห็นใจแอดนำแหน่ เพราะว่าเวลาก็สำคัญคือกันเนาะค่ะ เพิ่นก็มีการกำหนดเท่านั้นเท่านี้นาทีเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นอันว่าของแอดมื้อนี้เข้า ศูนย์เก้า เนาะพี่น้องเนาะ กับ ห้าสี่ ค่ะ ห้าสี่ เม็ดเดียว สี่ห้าเก้า ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ